ครับก็กลับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาคุยกันสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตรงหน้านี้แหละนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับไม่ใช่เหรียญกษาปณ์เพราะว่าไม่ได้มีคำว่ากี่บาทกี่บาทอยู่ที่หน้าเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระราชทานนะครับเป็นเหรียญพระราชทานซึ่งนี่ภาษาอังกฤษก็จะระบุคำว่า medal นะครับก็คือพระราชทานในปี 2002 นะครับ หรือในปี 2545 นะครับเป็นเหรียญพระราชทานในหลวงร.9 และ พระราชินีนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระพันปีหลวงใช่ไหมครับเหรียญเนี้ยขนาดนะครับเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย3เซนติเมตรนะครับหนา3มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เป็นเนื้อเงินด้วยนะครับแล้วก็เนื้อเงินชุบทองหรือที่เรียกว่าเนื้อเงินกะไหล่ทองแล้วก็เอาไปขัดเงานะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันจะมีความเงาวาวนะครับผลิตแค่ 5,000 เหรียญเท่านั้นเองผลิตมาเพื่อนะครับแจกนะครับเขาเรียกว่าพระราชทานให้กับ ข้าราชการที่ถวายงานใกล้ชิดพระองค์นะครับก็ถ้าข้าราชการคนใดนะครับที่ถวายงานใกล้ชิดก็จะมีการส่งชื่อไปนะครับเพื่อที่จะได้รับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญพระราชทานเป็นที่ระลึกนะครับ จัดสร้างโดยกรมราชองครักษ์นะครับ ทีนี้เขาผลิตมาเพื่ออะไรนะครับก็มาแทนนะครับเหรียญพระราชทานรุ่นเดิมนะครับที่แจกมาตั้งแต่ปี 2493 นะครับราคานะครับไปไกลเมื่อก่อนเนี่ยไปไกลเกือบหมื่นบาทนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทนะครับยกเว้นถ้าไปเกรดมาแล้วอย่างเหรียญเนี่ยนะครับก็คาดว่านะครับเป็นของข้าราชการคนใดคนหนึ่งนะครับที่ได้รับพระราชทานมาแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยนะครับส่งไปต่างประเทศนะครับไปที่บริษัท NGC นะครับแล้วก็ให้เกรดมานะครับเขาก็จะระบุไว้เลยว่าเป็นเหรียญขนาด 30มิลลิเมตรหรือ 3 เซนนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาเขียนว่าเป็น brass นะครับก็คือทองเหลืองจริงๆแล้วเหรียญเนี่ยเป็นเงินนะครับแล้วก็ ชุบทองนะครับ แต่ว่าไม่รู้ทำไมเขาเขียนมาเป็น brass นะครับก็คือทองเหลืองนะครับก็เป็น HM นะครับ His Majesty the King ภูมิพลอดุลยเดชกับ Queen สิริกิติ์นะครับเป็นกิลนั่นเองกิลก็คือชุบนะครับกิลแปลว่าชุบนะครับ PF ก็คือเหรียญ proof แปลว่าเหรียญขัดเงานะครับ PF 69นะครับแสดงว่าเหรียญนี้สวยมากนะครับ69เพราะว่าคะแนนเต็มคือ70นะครับนี่เป็น Ultra Cameo เลยนะครับ โอเคเนาะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้นะครับมาสั้นๆแล้วก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ประโยชน์นะครับเหรียญนี้มีปลอมด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องดูดีๆนะครับเหรียญปลอมเนี่ยจะบางแล้วก็ลวดลายมันจะตื้นนะครับเหรียญแท้เนี่ยจะหนักๆนะครับเป็นเหรียญของแท้เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับจะหนักๆนะครับแล้วก็จะหนานะครับ โอเคเนาะแล้วก็มีดูลวดลายจะคมชัดลึกนะครับจะไม่แบบ งานไม่หยาบนะครับ แล้วก็ เหรียญนี้นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยตลับเนี่ย 5,000 นะครับตอนนี้ซื้อมาตลับเนี่ย 5,000 นะครับซึ่งอนาคตราคาน่าจะไปไกลกว่านี้นะครับเพราะว่าไม่มีแล้วนะครับมันมีแค่ 5,000 เหรียญก็หมดแล้วแล้วก็ สวยๆขนาดนี้นะครับหายากด้วยนะครับ ก่อนที่จะจบกันไปจะบอกท่านผู้ชมว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญขัดเงาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมมีนะครับอย่าเอามือไปจับเหรียญเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคราบเหงื่ออะไรก็ตามเนี่ยจะติดลงบนเหรียญขัดเงาเหรียญขัดเงานี้มีรอยง่ายมากนะครับแล้วก็ถ้ามีรอยนิ้วมือปั๊บเนี่ยเอาไม่ออกแล้วนะครับก็คือ โอกาสที่จะแบบราคาตกแล้วก็ความสวยงามหายเนี่ยมีมากเลยนะครับเหรียญนี้เวลาส่งไปเกรดเนี่ยคนเกรดเนี่ยนะครับเขาจะจับขอบข้างๆเท่านั้นเองนะครับก็จะไม่จับตรงนี้โดยตรงนะครับไม่งั้นเนี่ยจะมีรอยนิ้วมือติดแล้วก็ติดยาวตลอดกาล กับเหรียญไปตลอดเลยเอาไม่ออกนะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมรู้เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับว่าเหรียญนี้นะครับจำนวนผลิตเท่าไหร่นะครับแจกใครนะครับแล้วก็มีราคากลางในปี 2565 เนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับก็เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในการที่จะเลือกเก็บนะครับต่อไปว่าท่านผู้ชมจะเก็บเหรียญเนี่ยนะครับราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็มาบอกให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับทราบข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้ครับก็ในโอกาสหน้านะครับก็จะนำนะครับข้อมูลดีๆนะครับมานะ บอกให้ท่านผู้ชมรับทราบกันใหม่นะครับโอเคครับไว้เจอกันในโอกาสหน้าต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ